สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชม Honda Jazz GK นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อลายแมงมุมนะครับ เอ็น ที ศูนย์ สาม นะครับ Enkei NT ศูนย์ สาม ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับรัดด้วยยาง หนึ่งเก้าห้าห้าห้า เป็น Hankook วี สิบสอง นะครับ ตัวนี้ ทรงน่าจะมีการโหลดมาแล้วผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้เช็คเมื่อกี้นะ แต่ถือว่าทรงสวยนะครับ ตัวนี้นำเสนอกับตัวล้อ T เอ็น ที ศูนย์ สาม นะครับ เป็นสี silver นะครับ ตัวนี้จะมีทำอยู่ สาม สีนะครับ มีสีดำ สีเทากัน แล้วก็สี silver นะ มิติสวยมากนะครับ ด้านหน้าตอนนี้ กับยาง Hankook วี สิบสอง เดี๋ยวผมดูว่าคันนี้โหลดกี่นิ้วนะครับ ความสูงที่ใช้นิ้ว ตอนนี้สอดได้อยู่ประมาณ สาม นิ้วมือแบบคับๆเลยนะ ไม่หลวมนะแบบคับๆ เหมือนจะมีจัดทรงมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ ลูกค้าเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนสปริงมานะครับ โอเค ด้านหลัง ด้านหลังก็น่าจะเป็นสปริงโหลดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ความสูงก็โหลดมาแล้ว สามนิ้วมือเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนล้อเนี่ยกว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า เนี่ย กำลังปิ่มๆนะครับ ไม่ล้นมากนะครับ พอดีเป๊ะ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้า เดี๋ยวผมหมุนพวงมาลัยก่อน ดูว่ามันล้นขนาดไหนนะครับ ก็ล้นออกมานิดๆนะครับ ปิ่มๆนะครับ จริงๆตัว Honda เกือบทุกตัวเนี่ยมันล้นอยู่แล้วนะครับ สเต็ปนี้ล้นอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวให้ดูเต็มคันรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวไปดูล้อกันนะครับ อ่า ทรงประมาณนี้นะครับ ไปดูรูปภาพด้วยนะครับ รูปภาพมีน่าจะชัดกว่านี้นะครับ โอเค เรามาชมกันต่อที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ เอ็น ที ศูนย์ สาม นะครับ เป็นลาย Enkei นะครับ รุ่น เอ็น ที ศูนย์ สาม นะครับ แล้วด้วยยาง Hankook นี่นะครับ ยาง Hankook หนึ่งเก้าห้าห้าห้า นะครับ เป็นรหัส วี สิบสอง นะครับ นี่นะครับ ล้อจะเป็นเรียกว่าลายแมงมุมนะครับ ที่บ้านเราเรียกกันนะครับ เป็นสี silver นะครับ จริงๆอะลายมันใกล้เคียงกับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ แต่มันมีไอ้เส้นเนี้ย เส้นรอบในตัวเนี้ย เหมือนแมงมุมอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเรียกกันล้อลายแมงมุมนะครับ ดอกยาง วี สิบสอง ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็น rotation นะครับ ดอกสวย Racing Sport นะครับ มี rim guard ป้องกันขอบล้อนะครับตรงนี้ นี่นะครับ อมแบบตรงๆนะครับ หน้าสัมผัสตรงมากนะครับ ก้านจะคงมิติอยู่ด้านในขอบอยู่นะครับ ไม่ล้นออกมานะครับ ผมมีรีวิวตัวล้อไว้อยู่แล้วนะ ตัวนี้งาน เค เค นะครับ สวยเลย โอเค ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวล้อ โอเคนะครับ ผมก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางตัวนี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ สวยมากนะครับ ลายแมงมุมแนะนำเลย